ต้องฝึกและพัฒนาให้พร้อมเพื่อการต่อสู้พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวท
เปิดห้องรับแขกต้อนรับแขกพิเศษกับ Isuzu D-Max มหาวิทยาลัยสยาม และนิตยสาร Life and Home
สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังคะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการห้องรับแขกสวิต FM กับดิฉันอนุมาเกษตรพืชผลนะคะกับเรื่องราวชีวิตของบุคคลที่น่าสนใจแล้วก็เป็นแบบอย่างให้กับคนในสังคมได้นะคะวันนี้เราจะพูดคุยกับท่านพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทค่ะสวัสดีค่ะท่านเสรีพิสุทธิ์คะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เหนื่อยไหมคะ
ไม่เหนื่อยหรอกครับ
เนาะแค่นี้เองใช่ไหมคะ
ฮะฮะ
งานสบายใช่ไหมคะ
ครับยินดีฮะอ๋อที่ไหนหมายถึงงานตอนนี้หรืองานตอนนู้นอ๋อสบายมากเลย
เนี่ยให้สัมภาษณ์งานให้สัมภาษณ์นี่
ฮะ
<laughs> เพราะว่าสิ่งที่ท่านได้ผ่านมานะคะ60 ปีนะคะประสบการณ์นะคะโดยเฉพาะยิ่งในช่วงของการเป็นตำรวจนี่ก็หลายสิบปีทีเดียวนะคะเราพูดคุยกันถึงตอนที่ท่านไปรับตำแหน่งเป็นสารวัตรที่นาแก่
ฮะ ครับ ครับ
นะคะคุมกำลังประมาณ500คนแล้วท่านก็ไปจัดทัพระเบียบ ที่ไม่ค่อยเป็นระเบียบนะคะของลูกน้องท่านตอนนี้ดีมากทุกคนเข้าแถวเป็นระเบียบมีประสิทธิภาพสูงหรือยังคะ
เป๊ะเลยนะครับเป๊ะเลยเพราะอะไรเพราะเรา ทำตามระบบอะนะที่พระเจ้าสอนทำดีได้ดีทำชั่วก็ได้ชั่วไปนะเอาอย่างนั้นจริงๆเราจะไป
ค่ะ
คนนั้นลูกน้องใกล้ชิดสนิทสนมคนนั้นห่างเหินอะไรต่างๆเหล่านี้นะฮะไปแบ่งพรรคแบ่งพวกกันนะ
อืม
เนี่ยนะเราถ้าเราทำตรงไปตรงมาผู้ใต้บัญชาเขาก็เห็น ว่าเราให้ความยุติธรรมกับเขาใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นความร่วมมือร่วมใจมันก็จะเกิดขึ้นในองค์กรเองนะ
แสดงว่าท่านเสรีพิสุทธิ์ไม่ชอบคนประจบ
ไม่ชอบเลยฮะ ฮะ
<laughs> อย่ามาประจบใครประจบอาจจะถูกตั้งข้อสังเกตว่าไอ้นี่
ฮะ ครับ ฮะ
ไม่ซื่อ
มี ฮะ
หรือเปล่าคะ
นะใช่ มีปัญหา
มีปัญหา
ฮะ
<laughs> คราวนี้ไปจัดการกับผู้ก่อการร้ายยังไงคะเพราะว่าช่วงที่เราเตรียมคนมันก็คงไม่หยุด
อืม ของเขาตามปกติของเขาเราอยู่แล้วใช่ไหมฮะเพราะเขาต้องการขยายสงครามประชาชนออกไปนะฮะ
ค่ะ
แล้วเมื่อเราเตรียมคนนะในส่วนที่ยังไม่ได้ลุกรบมันก็ทำงานตามปกตินะฮะแต่อันนี้เราก็เตรียมคนในการฝึกพัฒนาอบรมผู้ใต้บัญชาให้มีความพร้อมโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องยุทธศาสตร์ยุทธวิธีของผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์อะไรต่างๆนะเราก็ถ่ายทอดจากความรู้ที่เราศึกษามา
ค่ะ
นะและประสบการณ์ที่เราทำมานะในช่วงที่เป็นผู้ข้อหมวดอะไรต่างๆเงี้ยนะครับแล้วก็นำคนที่เขามีความรู้จริงๆมาช่วยถ่ายทอดให้ด้วยอะไรเพิ่มเติมเงี้ยเพราะฉะนั้นผู้ใต้บัญชาก็เริ่มอยู่ในระเบียบวินัยนะครับเป็นตำรวจที่ดีแล้วก็มีความพร้อมมีความตั้งใจในการปฏิบัติหน้าที่อะไรต่างๆ ก็เริ่มวางแผนในการทำงานกัน
ลุก
ครับเป็นฝ่ายรุกอย่างเดียวนะครับตำรวจจะไม่มีตั้งรับโดยเด็ดขาด
ในยุคของท่านเป็นสารวัตร
ฮะนะฮะผมเมื่อทำงานผมไม่เคยรับเลยไม่เคยเป็นฝ่ายรับเลย
ลุยเข้าไปหาผู้ก่อการร้ายเลย
ครับ เอายกตัวอย่างง่ายๆอย่างพอย้ายมาชลบุรี ใครคือผู้มีผมก็ลุกจนจะดำเนินคดีได้หมดเห็นไหม
เดี๋ยวมีเดี๋ยวมีเดี๋ยวมีแถวชลบุรี
ดูแล นะ เพียงแต่ว่าเนี่ยยกตัวอย่างชี้ให้เห็นว่า
<laughs> ค่ะ
ไม่ใช่ไปนั่งรอรับทรัพย์เขาไง นะแล้วก็ปล่อยเขาเติบโตขึ้นมาอะไรเงี้ย
อืม ไม่ใช่ที่นาแกก็เหมือนกัน
ตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับ
อืม
งั้นถ้าเราไม่ปราบเขาให้เด็ดขาดมันก็ไม่จบนะฮะโอเคตอนนั้นมันอาจจะ
ค่ะ
ยังเด็กก็คิดว่าต้องปราบปรามให้หมดให้ได้ใช่ไหมฮะ
แล้วปราบได้เยอะไหมคะ
เพราะฉะนั้นการทำงานเนี่ยเราก็จะปกติเนี่ยที่นั่นเขาจะแบ่งพื้นที่กัน
ค่ะ
ว่าทหารเนี่ยเขาจะรับผิดชอบในพื้นที่ป่าเขาทุรกันดาร
อืม
นะเพราะกำลังเขาพร้อมกว่า
ค่ะ
นะครับอาวุธเขาดีกว่าเรานะครับ แล้วก็มีเครื่องสนับสนุนช่วยเหลือ อะไรต่างๆเนี่ยอย่างปืนใหญ่ก็มีเครื่องบินก็มีใช่ไหมกำลังเสริมก็มีใช่ไหมฮะ
อืม ครบเครื่องกว่า อืมค่ะ
โอเคเขาก็แบ่งให้ตำรวจรับผิดชอบพื้นราบทั้งหมด
อืม
แต่อย่างผมเนี่ยผมคิดว่าตามกฎหมายอำนาจตามกฎหมายผมเป็นสารวัตรพื้นที่นะผมต้องดูแลความสงบสุขเรียบร้อยทั้งอำเภอนะไม่ว่าจะเป็นป่าเป็นเขา
ขึ้นไปหมด
จะพื้นราบอะไรต่างๆเหล่านี้นะฮะเพราะฉะนั้น
อืม
ถ้าเผื่อเราจะทำงานเฉพาะแค่นี้โอเคมันก็ทำได้ใช่ไหมแต่ผมก็ทำพื้นราบจนกระทั่งมันหนีผมหมดอะใช่ไหม
ก็คือพื้นราบผู้ก่อการร้ายอยู่ไม่ได้ก่อกวนประชาชนไม่ได้
พูดง่าย เอ็งมาข้ามุด
อืม
ถ้าเราไปมันมุด
มันก็ไม่กล้าก่อเหตุ
ใช่ไหม เอ็งหยุดข้าแย่เอ็งแย่ข้าตีเอ็งหนีก็ตาม
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าเราเนี่ยแย่ มันตีมันตามล่อเราเละเลยเพราะฉะนั้นเราต้องพร้อมเมื่อพร้อมเราก็ลุกใช่ไหมฮะฉะนั้นตำรวจผมที่ผมวางกำลังไว้ในพื้นราบทั้งหมดก็ออกทำงานเหมือนสมัยผมเป็นผู้ขมวด
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะทุกวันแล้วผมก็จะคอยกำกับดูแล
อืมมันก็เลยไม่กล้าลงมือ
เพราะเวลาการนำกำลังเป็นหมวดเป็นหมู่ไปเราในฐานะเป็นสารวัตรใช่ไหมเป็นผู้ขับกองเป็นผู้กองแต่กองนี้ใหญ่มากเลยเท่ากับกองพันนะ
ใหญ่ 500คน ค่ะ
ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
นะไม่ใช่เท่ากับกองร้อยนะเท่ากับกองพันนะเราก็ไม่ได้ต้องนำกำลังเองหรอกเราก็จะให้ลูกน้องเนี่ยระดับ
อืม
ผู้ขมวดเนี่ยพากำลังออกเพราะฉะนั้นทุกจุดที่ออกทำงานเหมือนอย่างถ้าเราอยู่ในพื้นที่ปัจจุบันเนี่ยนะถ้าตำรวจทุกคนเป็นสายตรวจออกพลืบเต็มไปหมดนะ
โจรหนีหมดแน่
โจรมันก็ไม่กล้าแล้วถ้าทุกพื้นที่ทำทุกท้องที่ทำนะ
ใช่ ค่ะ
มันก็บ้านเมืองก็เรียบร้อยแต่มันเนี่ยมันลำบากวันที่จะหาคนที่คิดที่ทำอย่างนี้ใช่ไหม งั้นเมื่อของผมคุมทีมกำกับทำเนี่ยแล้วเราก็คอยดูควบคุมแผนมีแผนท่งแผนที่มีอะไรต่างๆชุดนี้อยู่นี่ชุดนี้อยู่นั่นชุดนั้นอยู่นี่นะ
อืม
วันนี้คนนี้ไปทำงานที่นู่นคนนี้เราก็ควบคุมดูแผนที่เหมือนอาชญากรรมตารางอาชญากรรมดูให้ได้มองภาพให้เห็นใช่ไหมฮะเนี่ยกำลังมันก็หนี
ค่ะ ค่ะ ผู้ก่อการร้ายไม่กล้าอยู่พื้นราบเลยเพราะเดี๋ยวเจอตำรวจอืมค่ะ
ฮะไม่กล้าอยู่ ใช่ไหม ไม่กล้าอยู่ก็หลบหนีเข้าไปป่าในภูเขาอะไรต่างๆเนี่ย
ก็เป็นพื้นที่ทหาร
ฮะนะทีนี้พอตรงนั้นละเราก็ถือว่ามันต้องช่วยกัน ใช่ไหมมันต้องช่วยกันตำรวจทหารเนี่ย
ค่ะ ก็คือตำรวจกดดันข้างล่างจนอยู่ไม่ได้แล้ว
นะ มันต้องช่วยกันทำงานแล้วก็ผมคิดว่าตำรวจนะในการรบขนาดเล็กอย่างเงี้ยนะฮะตำรวจไม่ด้อยกว่าทหารหรอก
อืม
ดีเหนือกว่าด้วยซ้ำไป
ค่ะ
อ่ะไม่ถามผมเหรอว่า
เห็นด้วยค่ะ เพราะอะไรคะ
ใช่ไหมต้องการให้ถามอย่างนี้
<laughs> ได้เลยคือส่วนหนึ่งที่ฉันเชื่ออยู่แล้วไง
นะ นะ
<laughs> เชื่อในฝีมือแต่ก็อยากรู้
นะเพราะอะไรเพราะว่า ท่านการรบขนาดเล็กเนี่ยนะหัวหน้าหน่วยคือระดับผู้บังคับหมวดใช่ไหม
ค่ะ
ผู้บังคับหมวดในตำรวจในทหารมันก็เรียนมาสถาบันเดียวกันนะ
มันก็เหมือนกัน
แล้วก็เรียนมันก็เหมือนความรู้เท่าๆกัน
ค่ะ
นะ
ค่ะ
แถมว่าจิตใจใครเข้มแข็งกล้าหาญเสียสละมากกว่ากันเนี่ยเหนือก็ตรงนี้อีก
อันนี้แล้วแต่ส่วนตัว
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นก็ไม่แน่ว่าไอ้ระดับเล็กเนี่ยนะผู้บังคับหมวดทหารกับจะเหนือกับผู้บังคับหมวดตำรวจถูกไหม
อืมอืมอืม
แต่พอไปเป็นกำลังผู้บังคับหมู่ลูกแถวนะครับขาดลอยไปเลย
อ๋อทำไมคะระบบการสอนมันแตกต่างกันเหรอคะท่าน
ไม่ใช่ผู้บังคับหมู่ลูกแถวตำรวจเนี่ย
อืม
มันจบม .6 จบม .3 ถูกไหมแต่ลูกแถวทหารคือทหารเกณฑ์
อ๋อมาตรฐาน อืมค่ะ ค่ะ
จบป.4 อย่างเงี้ย
ค่ะ
ใช่ไหม
อืม
ทหารเกณฑ์จบป.4 ไอ้นี่ตำรวจจบม.3 สมัยก่อนเนี่ย
ค่ะ
แค่นี้มันก็สู้กันไม่ได้แล้ว
อืมอืมค่ะ
ถูกไหมฮะ แล้วก็พอเกณฑ์ก็มาฝึกหน่อยแล้วมา
จับอาวุธ
จับอาวุธแล้วมันไม่รู้เรื่องอะไรหรอก ไม่เหมือนตำรวจใช่ไหมถึงแม้จะเป็นตำรวจใหม่ความรู้ก็ยังมากกว่าทหารเกณฑ์
อืม แสดงว่าถ้าเกิดเป็นหน่วยย่อยเนี่ยประสิทธิภาพของตำรวจจะยิ่งสูงเพราะว่าการคัดเลือกคนเนี่ย
นะ อ่า
เราเกณฑ์การศึกษาสูงคือความรู้ค่อนข้างจะมีพอสมควร
อ่า เมื่อเทียบกำลังหมวดด้วยกันต่อหมวดด้วยกันนะ
ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมฮะ
อืม
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวทหารทำงานฝึกไปปีแล้วปล่อยมาทำงานปีแล้วก็ครบเกณฑ์แล้วกลับบ้านเก่าไปแล้ว
อ่า <laughs> กลับบ้านเกิดเมืองนอน
ใช่ไหม ก็ทหารใหม่มาอีกแล้วที่เกณฑ์ใหม่มาอีกแล้ว
<laughs> แต่ตำรวจก็สะสม
แต่ตำรวจมันก็สะสมความรู้ประสบการณ์อะไรต่างๆไปด้วย
อืม อันนี้คือจุดแข็งของตำรวจ
นะแล้วตำรวจเนี่ยพอทำดีมันก็ได้สองขั้นทำดีมีได้ยศได้ตำแหน่งก็มีความเจริญก้าวหน้าทหารเกณฑ์มันก็แค่นั้นนะเจ็บตายแล้วก็ปลดไปอะไรต่างๆประจำการไป
ค่ะ อืม ปลด อืม อ่าเข้าใจเข้าใจ
อะไรอย่างเงี้ยนะฮะเพราะฉะนั้น กำลังระดับเนี้ยนะจริงๆแล้วสู้กันไม่ได้สู้ตำรวจไม่ได้หรอกแต่ถ้าไปเป็นกองพันนะฮะกองพลอย่างเงี้ย
ค่ะ อืม
ใช่ไหมกำลังเขามากกว่าอาวุธเขาดีกว่าถูกไหม
อืมอืม
เพราะฉะนั้นเมื่อระดับหมวดไปอย่างเงี้ยนะฮะสู้ตำรวจไม่ได้หรอกนะเพราะฉะนั้น
ค่ะค่ะ
การทำงาน ตอนนั้นเราก็สามารถลุกลกเข้าไปในพื้นที่ได้
ก็คือ
ใช่ไหมฮะไปช่วยทหาร
ขึ้นภูเขา อืม
เขาทำงานได้แล้วก็ เมื่อเราทำงานบ่อยๆเนี่ย จะต้องเข้าใจว่าจะทำให้เราทำงานพื้นที่ถูกไหม
อืมใช่ค่ะ
นะ ไม่เหมือนกับการตั้งรับ
ค่ะ ค่ะ
เนี่ยอย่างเงี้ยเราอยู่บันไดในบ้านเราเนี่ยนี่บ้านเราเราอยู่มา20 ปีแล้วปิดไฟยังไงก็เราก็เดินถูก
อืมว่าอะไรอยู่ตรงไหนเราการคาดการณ์ได้
เราจะไปหยิบของตรงไหนเราก็ไปหยิบได้
ค่ะ
ไอ้ไฟฉายอยู่ตรงนี้นะแว่นอยู่ตรงนี้นาฬิกาอยู่ตรงนี้
ค่ะ
นะอะไรอยู่ตรงไหนเรารู้หมดถูกไหม
อืม
ไม่ต้องเปิดไฟเราก็ไปหยิบของได้ถูก
ค่ะ
ในป่าในเขาในการทำงานกับผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ก็เหมือนกัน ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
นะถ้าเราลาดตระเวนบ่อยๆเราทำงานบ่อยๆเนี่ย
อืม
เราก็รู้จักพื้นที่จริงนะฮะตรงไหนเป็นป่าเป็นภูเขาพื้นราบตรงไหนเป็นแหล่งน้ำนะฮะตรงไหนไม่มีแหล่งน้ำ
ค่ะ ค่ะ
บางทีเราดูในพื้นที่เนี่ยมันมีแหล่งน้ำอยู่
อืม
แต่จริงๆแล้วไม่มี
ขอดหมดแล้ว
แห้งขอดเลยนะโดยเฉพาะในหน้าแล้งนี่
อืม ค่ะ
แต่ในพื้นที่ดูแผนที่มันก็ไม่มี
อืม
นะครับนะแต่ว่าจริงๆแล้วมันมี
ค่ะ
เพราะฉะนั้นไอ้ความชำนาญพื้นที่อะไรต่างๆเนี่ยมันสำคัญแล้วก็คนเรามันต้องอาศัยน้ำเป็นหลักเลย
ค่ะ อืม
ถ้าไม่มีน้ำก็ไม่มีแหล่งน้ำก็จะไม่มี
สิ่งมีชีวิตอยู่เลย คนก็อยู่ไม่ได้
อยู่มันอยู่ไม่ได้อยู่แล้วใช่ไหมหุงต้มก็ไม่ได้
ค่ะ ค่ะ
จะเพาะปลูกใช่ไหม
ค่ะ
รดน้ำผักเลี้ยงสัตว์ไว้เป็นอาหารอะไรเงี้ยมันก็ไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้ แสดงว่าตำรวจทีมงานของลูกน้องท่านก็เกาะสายน้ำไปจัดการเลยใช่ไหมคะว่าถ้ามีน้ำตรงไหนผู้ก่อการร้ายก็น่าจะอยู่ไม่ไกล
คือไม่ต้องเกาะหรอกพอลาดตระเวนบ่อยๆเราก็รู้ทั้งหมดเลยทั้งเขตอำเภอที่เรารับผิดชอบไม่ว่าจะเป็นพื้นราบเป็นป่าภูเขาเนี่ยนะฮะน้ำมันจะมีที่ไหนบ้าง
ค่ะ อืม
นะ
ค่ะ
โดยเฉพาะในหน้าแล้งเนี่ยมันจะจำกัด พอหน้าฝนเนี่ยน้ำก็กระจายใช่ไหม
เหลือไม่กี่ที่ อ่า
นะพื้นที่ป่าภูเขาที่มันกว้างใหญ่ไพศาลเนี่ย
ค่ะ
กำลังผคมันก็กระจายออกไป
แต่หน้าแล้งนี่เก็บง่าย
ใช่ไหมแต่พอหน้าแล้งปั๊บเนี่ยน้ำมีจำกัด
ค่ะ
ตรงนี้ไม่มีน้ำเขาก็ไม่อยู่ไม่ได้เพราะฉะนั้นเขาก็จะมารวมอยู่ใกล้ๆแหล่งน้ำที่มีเพราะฉะนั้น
อืม
ไอ้ฐานที่มั่นของผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ที่จะตั้งอยู่ในป่าในเขาอะไรต่างๆเนี่ยมันก็จะมีพื้นที่จำกัดใช่ไหม
ค่ะ เราก็ไปตามเจอง่าย
มันง่ายนะไม่
เวลาจับได้นี่ขออนุญาตนะคะท่านยิงทิ้งอย่างเดียวหรือว่ามีให้กลับตัวกลับใจไหม
เนี่ยนะถ้าจับได้ก็จับ แต่
อ่า
ตอนปะทะต่อสู้มันก็ต้องล่อกันเต็มที่ก่อน
ตายเป็นตายอยู่เป็นอยู่
ถูกไหม ฮะครับทีนี้ในช่วงนี้เราก็พิจารณาดูใช่ไหมฮะเนี่ยก็สำคัญที่สุดก็คือต้องให้ลูกน้องออกทำงาน
อืม
นะแต่เวลาพอออกกำลัง เป็นกองร้อยเงี้ยผมจะนำไป
อืม
ใช่ไหมโดยเฉพาะในป่าในเขาเนี่ย
ค่ะ
นะพื้นราบก็ ลูกน้องก็ปล่อยให้กระจายเพราะกำลังพอคอมันก็กระจาย
ค่ะ
เราเป็นการรบขนาดเล็กแล้วก็ปล่อยให้เขาไปทำงานแล้วเราควบคุมสถานการณ์แต่พอพื้นที่ในป่าภูเขาที่มีกองกำลังผู้ก่อการร้ายมากๆอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะกำลังเราก็ต้องมากไปด้วย
อืม
นั่นก็อาจจะมีการรวมหมู่เป็นกองร้อยขึ้นไปนะฮะอะไรต่างๆเนี้ย
ค่ะผู้บังคับบัญชาก็ต้องเป็นตัวท่านเอง
ก็จะนำขึ้นไปอะไรเงี้ยนะฮะเพราะฉะนั้นเมื่อเราทำบ่อยๆนะแล้วผมอยู่นาแกทั้งหมดเนี่ย7
อืม ค่ะ
ปีด้วยกัน
ลาบเลยแถวนั้น
ครั้งแรก 2 ปี
ค่ะ
ข้างหลังอีก5 ปีใช่ไหมฮะ
ผู้ก่อการร้ายหนีหมดเลยหรือเปล่าคะท่านเสรีคะ
แน่นอนนะ อันนี้
อืม
ยังไม่ไปถึงขั้นนั้นใช่ไหมยังไม่ถึงขั้นปราบนี่
ค่ะ
แค่กำลังปูให้เข้าใจว่าเนี่ยนะมันเราต้องทำงานเป็นฝ่ายรุก
ค่ะ
แล้วเราจะรู้หมดว่าพื้นที่ในป่าภูเขาพื้นราบนี่เป็นยังไงนะครับผมนั่งอยู่สถานีตำรวจเนี่ยผมสามารถรู้ได้เลยว่าผู้ก่อร้ายของมันอยู่ตรงไหน
ค่ะ รู้ได้ยังไงคะ
อ่ะก็ประสบการณ์ที่ไหนมีน้ำก็ที่นั่น <laughs> ก็มีกองกำลังอยู่
อ๋อก็บอกลูกน้องได้ไปทางนี้เลยเดี๋ยวน่าจะเจอพวกมันอืม
ใช่ไหม ไม่เหมือนสมัยแต่ก่อนหรือที่คนอื่นเขาทำงานกัน เขาก็ใช้วิธีหาเอาแหล่งข่าวไปหาเพื่อง่ายจ้างชาวบ้าน นะจ้างชาวบ้านไปหาข่าวชาวบ้านก็ไปหาปูหาปลาหาเห็ดหาหน่อไม้ในป่าในเขาเลยเนี่ย
อืม ไปเจอ
พอไปเจอผอคอมันก็ไม่เป็นไรมันคือชาวบ้าน
อืม
พอเจอแล้วก็เดินป่ากลับมาบอกทหารอย่างเงี้ย
อื
นะทหารก็คิดอยู่ตรงไหนอ่ะก็ฟังอ๋อไอ้นี่บอกตรงนี้ตรงนี้ตรงนั้นตรงนี้อย่างนู้นอย่างนี้ก็คิดมาเอาแผนที่มาดู
ม ค่ะ
ก็ประมาณการว่าอยู่อย่างนี้
อื
นะแล้วก็ส่งกำลังไป
ม ค่ะ
นะบางทีก็ไม่เจอเพราะมันไม่ใช่นี่
มันเคลื่อนไปหมดแล้วค่ะ
ใช่ไหม หรือไม่ก็อ๋ออยู่ในระยะที่ปืนใหญ่จะยิงได้ถึงใช่ไหมฮะก็เอาซะเลยอย่างเงี้ยมันก็ ฟรีซะใหญ่
มันก็เออไม่มั่นใจในเป้าหมาย
ใช่ไหมฮะ นะมันไม่ชัดเจนใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม อืมอืม
ถ้ายังใช้ลักษณะนี้มันก็ไม่ชัดเจนนะแต่ถ้าอย่างเราประสบการณ์ที่แท้จริง
ค่ะ อืม
นั่งอยู่สถานีตำรวจเราก็รู้เราไม่ต้องไปเองเราส่งให้ลุงไปก็เจออย่างเงี้ยนะฮะ
ค่ะ
เพราะมันอาศัยประสบการณ์เนี่ย
อืมเจอบ่อยๆนะคะนี่คือในเรื่องของการต้องบอกเลยว่ายังไม่ใช่ขั้นปราบปรามหนักนะอันนี้คือเมื่อจัดทัพเสร็จออกตรวจใช้กลยุทธ์ในการบอกว่าลุกใช่ไหมฮะเราลุกมันมุดใช่ไหมฮะเราก็ลุกลุกลุกไปแต่ว่ายังไงก็ตาม5ปีที่ท่านอยู่ในรอบ2ที่เป็นสารวัตรจนได้รับฉายาว่าวีรบุรุษนาแกมันจะต้องมีมากกว่านั้นว่าท่านปราบได้อย่างไรช่วงหน้ามาติดตามกันค่ะ
นะครับ
รับฟังรายการห้องรับแขกได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ 7:30 น.ถึง 8 น.สนใจโฆษณาโทร 0 2618 7781 4 เปิดห้องรับแขกต้อนรับแขกพิเศษกับ Isuzu D-Max มหาวิทยาลัยสยาม และนิตยสาร Life and Home
ห้องรับแขกสวิต FM นะคะเราพาท่านผู้ฟังทุกๆท่านเข้าสู่สนามรบที่นาแกนะคะ <laughs> คล้ายๆเลยนะเพราะว่าฟังท่านเสรีพิสุทธิ์พูดแล้วนึกภาพตามว่าถ้าเราไปอยู่บรรยากาศตอนนั้นจะเป็นอย่างไรนะคะอย่างที่ท่านบอกท่านอยู่ที่นั่น5ปีปีแรกเตรียมคนนะคะปี2อาจจะเริ่มเชิงลุกหนักขึ้นแล้วเราปราบปรามหนักในช่วงไหนจนสำเร็จจนท่านได้ฉายาว่าวีรบุรุษนาแกค่ะ
ก็ปีปลายปีแรกๆนั่นเองนะฮะหลังจากที่เราเริ่มทำงานเนี่ยนะครับ
อ๋อ ค่ะ
มันก็ได้ผล เพราะผมเวลาไปผมก็นำกำลังออกไปด้วยตนเองอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับ ยกตัวอย่างอย่างสมมติว่าอยู่คนละฟากทุ่งอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะบางทีเราเห็นผู้ก่อร้ายคอมมิวนิสต์ปั๊บเนี่ย
ค่ะ
ตำรวจลูกน้องมันจะตกใจ ใช่ไหมฮะ
<laughs> ตำรวจเห็นผู้ร้ายตกใจ
บางที ไม่ใช่ตกใจแล้วหนีไม่ใช่อย่างนั้นตกใจหมายความว่าจะต้องยิงไประยะไกลอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อ๋อ
ซึ่ง ผมผ่านมาเยอะเนี่ยประสบการณ์ในการต่อสู้เฮ้ยออกมึงเฉยๆ
เปลืองกระสุน
แล้วให้ตะโกนเรียกเลย ให้ตะโกนเรียกหมดเลย
เรียกเรียกเรียกผู้ก่อการร้ายอะนะฮะ
นะ เพราะชาวบ้านเพราะตำรวจเนี่ยมันก็เป็นคนอีสานอยู่แล้ว
ว่าวลาวเลย
ภาษาว่าเราใช่ไหม
มาพีมาพี
ใช่ไหม
มาพีเรียกเลย
เรียกเลยนะ
ค่ะ
ไอ้นั่นก็ไม่รู้เนี่ยมันชาวบ้านผอคอคือชาวบ้าน
เออ
นะป.4 ก็ไม่จบ
เออ
ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นพอตำรวจเรียกปั๊บมันก็คิดไม่ถึงหรอกนั่นก็นึกว่าพวกเดียวกันเรียก
ค่ะ ก็มา อ๋อแล้วไม่ได้ใส่เครื่องแบบกันใช่ไหมตอนนั้น
ก็ใส่เครื่องแบบชุดเขียวๆบางทีมันนึกไม่ถึงหรอกใช่ไหมมันไม่ได้มองมามองเห็นชัดเครื่องหมายตำรวจอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยใช่ไหม
เออเพราะมันระยะไกลข้ามทุ่งกัน
ใช่ไหม
ก็เดินเข้ามาหา
แล้วเข้ามาหาก็เป็นเหยื่อเราอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ก็ยิงเลย
มันง่ายๆนะ
อืม
เนี่ยเราจะใช้วิธีง่ายๆเนี่ยหรือสมมุติว่าเวลาไป ลาดตระเวนในป่าในเขาเนี่ยนะ
เดี๋ยวขอโทษนะฮะด้วยความเคารพแล้วเมื่อกี้นี้รู้ได้ไงว่าเขาเป็นผู้ก่อการร้ายจะเป็นไปได้ไหมว่าเขาเป็นชาวบ้าน
แล้วก็ เอ้าแต่งแบบ
อ๋อผู้ก่อการร้ายแต่งเครื่องแบบเหมือนกัน
เหมือนกันผู้ฮะแต่งแบบผู้ก่อการร้ายใช่ไหมก็เป็นชุดเขียวนะชุดเขียวแบบจีนคอมมิวนิสต์เนี่ยแหละ
อ๋อ เอออ๋อ อ๋ออ๋อเหรอ อ๋อ
สีเขียวไม่เหมือนของเราหรอก
ดาวแดงเป็นเครื่องแบบของเขาเฮ้ยเราเห็นเครื่องแบบมันแล้วมันไม่เห็นเครื่องแบบเราเหรอ
ใช่ไหม ใช่ไหม แล้วถือ เนี่ยนะ
เราเห็นเขาว่าเขาใส่เครื่องแบบผู้ก่อการร้าย
เขาก็เห็นนะแต่
แต่เขางง
เครื่องมันงงมันไม่รู้ นะ
<laughs> เรียกมาคุยกันหน่อย
มันโง่กว่ากันอ่ะ
เออเออ
ภาษาง่ายๆใช่ไหม
เออเออ
หรืออย่างเวลาไปลาดตระเวนเนี่ยนะเรารู้อยู่แล้วว่าปั๊มน้ำมีที่ไหนเราไปที่นั่น
อืมไปซุ่มเลย
งั้นก็ไปจี้ตามจุดเลยไม่ต้องไปควานหาไอ้ที่ไม่มีน้ำไม่ต้องไปเลยถูกไหม
อืมอืมมันไม่อยู่
งั้นก็ไปตามจุดแล้วก็เวลาจะเข้าตีฐานที่มั่นเขาอะไรเงี้ยนะฮะ
ค่ะ
ก็ต้องเอาตอนเขาเผลอ
เผลอก็คือตอนดึก
ใช่ไหม ไม่ใช่ตอนเขาทานข้าวเนี่ยแหละใช่ไหม
ๆมื้อเที่ยง
มื้อเช้า 7-8 โมงเช้าถูกไหมคนทานข้าวกลางวันก็เที่ยง
ค่ะ อ่า อ่า
เย็นก็ในป่ามันไม่มีไฟก็สัก5 โมง 6 โมงเย็นอะไรเงี้ยใช่ไหม
เวลากินข้าวเลยตีเลย
แล้วกินข้าวเพราะฉะนั้นเราต้องเตรียมตัวเราให้พร้อมซะก่อน เราอาจจะทานตั้งแต่ ตี 4ใช่ไหม
อืม
หรือ5 โมงเช้า
ค่ะ
หรือไม่ก็มาหลังเที่ยงใช่ไหมหรือเย็นเราไม่ได้ทานก่อนเราไปทานตอนกลางคืนอะไรเงี้ยใช่ไหมแต่เราต้องเตรียมของเราให้พร้อม
3 ทุ่ม 4 ทุ่มเลย อืม
อาหารเตรียมอะไรให้พร้อมใช่ไหม
ค่ะค่ะ
แล้วใช้เวลาเนี่ย 7-8 โมงเช้าเที่ยงนะครับหรือว่า5 โมงเย็นเข้าตี เราก็จะไปพบเขาเนี่ยคือเข้าตีตอนเนี้ยเวรยามมันก็จะไม่ค่อยได้สนใจเท่าไหร่
อืม
เพราะทุกคนก็ห่วงจะกิน
ธรรมดา
ใช่ไหมฮะเพราะอาหารในป่ามันก็มีจำกัดนะเองคืนเช้ามันก็หมดซะก่อนอะไรเงี้ยใช่ไหมฮะมันก็ต้องทานเพราะฉะนั้นเข้าตอนนั้นนะฮะ
ค่ะ ค่ะ อาๆ
ก็จะไปเจอ ให้พวก ผู้ก่อร้ายคอมมิวนิสต์เนี่ย
ทานข้าวอยู่
นะเวรยาก็ไม่อยู่ทานอาหารหรือมันก็ยังไม่ทานอาหารก็หุงหาอาหารเตรียมอาหารอะไรเงี้ยนะฮะ
เออ ค่ะ
หรืออีกพวกก็ยังออกกำลังเตะตะกร้อ นะเล่นกีตาร์ร้องเพลงอีกพวกก็รดน้ำผักอะไรต่างๆเหล่านี้นะหรือบางทีก็มีสุนัข
<chuckles> เออ
ไว้คอย
เตือน
ดูแลด้วยอะไรต่ออะไรด้วยเพราะฉะนั้นการ
ค่ะ
เข้าไปจะโจมตีผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์เนี่ยมันต้องนะฮะ ไล่ล่องรอยหมายความว่าเราจะต้องพรางตัวแล้วก็จะต้อง เก็บนะพรางแสงเสียงสีร่องรอยรอยเท้าอะไรต่างๆอย่างที่ตั้งแต่ต้น เราเป็นผู้หมวดอะไรเงี้ยหมดเลยนะครับแล้วเมื่อเข้าสู่จุดแล้วเนี่ยก็ต้องเข้าไปตรวจสอบอย่างสุนัขเนี่ย
ค่ะ
ผมเคยเห็นพอคอ
เออน่ากลัวนะคะ
ใช่ไหม นะมีสุนัขเฝ้าอยู่แล้วยังสามารถคานเข้าไปยิงพอคอได้เลย
อ้าวแล้วไหนบอกว่าหมาจมูกเร็วอะคะ
ก็นั่นเลย
หมาตัวนั้นพิการเหรอ
ไม่เราไม่รู้นะ
<laughs> แล้วทำไมมันบกพร่องจัง
เราก็ยังสามารถทำได้เลยนะผมไปนี่ผมจะมีปืน
เออ เออ
HK นะ
ๆค่ะ
กับปืนพกของผมเนี่ยใช่ที่จะใช้ประจำกายใช่ไหม
อืม ส่วนตัว อา
นะแล้วปืนเราฝึกยิงในโรงเรียนร้อยมาเยอะแล้วใช่ไหม
ค่ะๆ
นะเพราะฉะนั้นก็ พอระยะสั้นเนี่ยผมใช้ปืนพกแม่นใช่ไหมไม่พลาด
อื มๆๆ
นะครับเพราะฉะนั้น เวลาเข้าตีตอนนี้นะ มันก็สามารถลุกไล่ปราบปรามตีฐานที่มั่นเขาทำลายเขาได้หมดเพราะเขาไม่ได้ตั้งตัว
ค่ะ
ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ถ้าเผื่อ กำลังที่เหลือบาดเจ็บนะหรือว่า ยอมแพ้ที่อยู่เราก็จับตัวส่งกองบัญชาการรักษาความมั่นคงภายในหรือกองทัพภาค2ส่วนหน้าที่สกลนคร
อืม ค่ะ
นะครับแต่ถ้าเผื่อจะตายก็ตายไปแล้วก็ตายไปหรือใกล้จะตายแล้วก็ตายไปซะเลยหมดเรื่องอะไรทำนองนั้นนะครับ
ก็เก็บไป เก็บศพ อืม ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นออกทุกครั้งออกทุกครั้งเราก็ทำงานได้ผล
อืม
ถูกไหมฮะตีฐานที่มั่นนะยึดศพยึด อาวุธยุทโธปกรณ์นะ
ค่ะ
สิ่งอุปโภคบริโภคยารักษาโรคอะไรต่างๆเนี่ย
ค่ะ
ได้มากมายเลย พอไปเนี่ยผลงานก็ออกมาพอกลับมาก็ต้องสรุปรายงานเนี่ย
อืม ค่ะ
ใช่ไหมกลับมาก็ต้องสรุปรายงานนะผลงานก็ออกไปอีกผลงานก็ออกไปอีกผลงานมาแล้วลูกน้องเราเนี่ย ขวัญและกำลังใจก็ดีเพราะอะไรเพราะว่า
ชนะตลอด
เราทำด้วยความรอบคอบ
อืม
ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นตอนที่ผมนำทัพเนี่ยไม่มีตายนะไอ้เจ็บมีบ้าง
ไม่เสียกำลังตำรวจอืม
ไม่เสียกำลังตำรวจมีแต่เจ็บบ้างธรรมดาก็แบกหาม กันนะฮะอย่างถ้าลองศึกษาดูนี่จะเห็นแบกคนจกคนเจ็บอะไรต่างๆเยอะแยะเลยหมดใช่ไหมฮะ
แต่ก็ยังดีกว่าตาย อืม อื มๆค่ะ
เพราะฉะนั้นก็สามารถทำงานได้บางทีจำเป็นที่จะต้องเรียกถ้ารัศมีปืนใหญ่ยิงถึงใช่ไหมที่จะให้ทหารเขาช่วยอย่างเงี้ยนะฮะ
ค่ะ
เราก็วิทยุนะ
ขอความช่วยเหลือ
ขอความช่วยเหลือให้ครับไม่ใช่ช่วยเหลือให้เรานั้นขอความช่วยเหลือเพื่อช่วยถล่มมันไงพอตีมันแตกปุ๊บใช่ไหม
<chuckles> ค่ะ
ฮะตีมันแตกปุ๊บก็มันหนีไปทางไหนก็ทหารยิงดัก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 อย่างเงี้ยนะฮะ
ตามเก็บอืม
เราก็ต้องสามารถ
อ๋อ
เราก็ต้องเรียนรู้และสามารถสั่ง การนะเป็นผู้ตรวจการหน้า
ขอกำลังสนับสนุนอืม
นะเป็นผู้ตรวจการหน้าทางด้านนี้ใช่ไหม
ค่ะ
ให้ทหารเขายิงจุดนู้นตรงนี้ถูกไหมผิดรัศมีไปควรไปทางไหนแล้วก็พูดเขาทางวิทยุอีกทีบอกก็ได้
บอกเขาได้อืมพิกัดเท่าไหร่
ใช่ไหมฮะอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะ
นะ
แสดงว่าพอผลงานปรากฏเยอะๆเลยเป็นที่มาของคำว่าวีรบุรุษนาแกอย่างนั้นเหรอคะ
ฮะฮะพอผลงานมันเยอะใช่ไหม ไอ้ผอคอมันก็หนีดิมันก็กลัวตายถูกไหมฮะเพราะผมออกบ่อยออกบ่อยออกบ่อยผลงานเยอะ
อืม อยู่ไม่ได้แล้วพื้นที่นี้อืม
ใช่ไหม มันก็จะไปไหน
ไปพื้นที่ใกล้
ไปถูกต้องเลยเนี่ยไปพื้นที่ใกล้ไปอำเภอนู้นอำเภอเนี้ยใช่ไหม
ๆ ค่ะ
นี่สารวัตร
ที่อื่นบนเลย
ที่อื่นใช่ไหมเขาจะอายุมากกว่าเราตรงนั้น
เออ
ใช่ไหมฮะแล้วเขาที่สำคัญก็มีครอบครัวมี ภาระส่วนตัวของเขาเขาก็ไม่กล้ามานำทัพนำกำลังอย่างเราหรอกมาแบกเพื่อถือปืนคือเข้าป่าอย่างเงี้ยมันไม่ไหว
อืม อืมเขาไม่กล้าเสี่ยง
ใช่ไหมแล้วตอนนั้นเราก็20กว่าๆนั่นเองใช่ไหม
อืม ค่ะไม่มีห่วง
นะแล้วไม่มีห่วงเพราะฉะนั้นเขาก็ขอความร่วมมือขอความช่วยเหลือมา
ให้ท่านไปปรามให้เหรอ
ใช่ไหม นะเราก็ไปหมดอ่ะเพราะถือว่าบ้านเมืองเราต้องช่วยกันรับผิดชอบ
อ๋อ ข้ามเขตไปเลย
เพราะฉะนั้นผมเป็นสารวัตรนาแกเนี่ยผมก็ไปปราบผอคอให้ที่เมืองสกลนคร ส่วนนครพนมด้วยกันนี่นะฮะไม่ว่าอำเภอมุกดาหารคำชะอีดอนตาลนิคมคำสร้อย
อืม ค่ะ
ข้ามไปเขมราช นะของอุบล
ค่ะค่ะ
นะข้ามไปยโสธรนู่นไปเขาวงกาฬสินธุ์ที่มันติดกับนาแกนะผมไปให้หมดเลยนะฮะเพราะฉะนั้นชื่อเสียงมันก็ออกผลงานมันก็เยอะจนกระทั่งผู้ราชการจังหวัดสมัยนั้นคือท่านพิสารมุสาสาธรเนี่ย
ตามไปเก็บหมดเลย อืม อ่า
ก็ทำพิธีสถาปนาให้เป็นขุนพลของประชาชน
ตั้งตำแหน่งขึ้นมาเองมอบให้เลยโอ้ยดีใจ
ใช่ไหม ฮะ นะ แล้วก็ชาวบ้านก็เลยเรียกวีรบุรุษนาแกมาตั้งแต่ตอนนั้น
อืม
นะก่อนที่จะได้รับเหรียญรามาธินะครับเราหลังจากนั้นพอผลงานมันเยอะขึ้นทางกองทัพนะก็เสนอผลงาน
ค่ะ กองทัพหมายถึงทหารหรือว่าของ
ของทหารที่
อ๋อของทหาร
ตำรวจไม่เป็นกองทัพเนี่ย
อืมอืมอืม
ก็รวบรวมผลงานเสนอขอรับประทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์อมิศักดิ์รามาธิบดี
ขอเผื่อตำรวจคือท่านด้วย
นะ
อ๋อ
ให้ใช่ไหมฮะ
อืมอืมอืมโอ้ดีดี
ครับ ครับก็เข้ารับประทานเมื่อ27 ธันวาปี 20นะฮะ
ค่ะนี่แหละค่ะก็ทำให้ท่านได้รับฉายาวีรบุรุษนาแกคือไม่ได้ปราบแค่นาแกปราบพื้นที่ต่างๆที่มีผู้ก่อการร้ายด้วยนะคะแต่ว่าในช่วงระยะเวลา5ปีที่ท่านอยู่นาแกถึงได้บอกนะคะว่าอยู่แค่5ปีแล้วหลังจากนั้นท่านต้องย้ายไปไหนทำไมถึงต้องย้ายนะคะเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกันในห้องรับแขกสวิต FM วันพรุ่งนี้ค่ะวันนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ